สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เราหาทางจนรู้วิธีการที่โลกหมุนรอบตัวเรา ที่น่าสนใจก็คือ ความรู้นี้มาจากการเรียนรู้ ทดลองและผิดพลาดมากกว่าพันปี อย่างไรก็ตาม เรายังมีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่มีทางรู้ และนี่คือ 10 สิ่งก่อสร้างทั่วโลกที่ไม่สามารถหาคำอธิบายได้ ถ้าคุณไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของเรา อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเลยค่ะ อันดับ 10 ลองยูเคฟ การค้นพบที่ดีบางครั้งเกิดขึ้นจากความบังเอิญ ในเมืองซูโจวประเทศจีน ที่หมู่บ้านลองยูถ้ำลองยูเคฟถูกค้นพบตอนที่สูบน้ำออกจากบ่อในปี 1992 บ่อน้ำมากมายบริเวณนั้นถูกสูบน้ำออก และชาวบ้านถึงกับตะลึง เมื่อพบว่ามันมีถ้ำขนาดมหึมาอยู่ใต้นั้น รวมแล้วพบถ้ำแกะสลักด้วยมือถึง 24 ถ้ำ ถึงแม้ว่าจะเป็นถ้ำที่แยกตัวกัน แต่ละถ้ำก็แบ่งด้วยผนังกำแพงบางๆ เท่านั้น ถ้ำลึกลงไปประมาณ 30 เมตร และปกคลุมไปด้วยลายเส้น และสัญลักษณ์แกะสลักมากมาย ย้อนกลับไป 200 ปีก่อนคริสต์ศักราช สัญลักษณ์และการแกะสลักเขียนด้วยวิธีแปลกประหลาด หมายความว่ายังต้องใช้เวลาถอดคำโบราณต่อไป ไม่มีการค้นพบอุปกรณ์ที่ใช้แกะสลักในบริเวณถ้ำเลย สิ่งที่ทำให้ถ้ำนี้ยิ่งลึกลับกว่าเดิมก็คือ มันไม่มีบันทึกประวัติการเกิดขึ้นของถ้ำนี้เลย บางทีอาจจะมีแหล่งอารยธรรมใดอาศัยอยู่ที่นี่ และต้องการป้องกันจากโลกภายนอกอย่างมาก จนต้องหลบหนีจากผู้คนที่อาศัยอยู่โดยรอบนั่นเอง อันดับ 9 ลาลิเบลล่าเชอร์เชส จะเป็นยังไงถ้าสิ่งก่อสร้างนี้นำพาบทใหม่มาให้กับประวัติศาสตร์ศาสนา เอธิโอเปียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีศาสนาคริสต์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก การค้นพบลาบิเบลล่าเชอร์เชสดูจะเป็นหลักฐานยืนยันคำกล่าวอ้างนี้ได้ มีคริสตศาสนิกชนเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 330 และโบสถ์สลักหินลาลิเบลล่าก็มีอายุย้อนไปถึงสมัยยุคกลาง โบสถ์แต่ละหลังอยู่ลึกลงไปในพื้นดิน 131 ถึง 146 เมตร มีทั้งหมด 11 หลัง และยังคงสร้างความฉงนให้กับโลกอยู่ถึงทุกวันนี้ ภายในแต่ละหลังโล่งกวง และมีสลักรูปไม้กางเขนที่กำแพง ให้มีแสงส่องเข้ามา โครงสร้างเหล่านี้ซับซ้อนและก่อสร้างไม่ง่ายเลย ยังไม่รู้แน่ชัดว่าใครเป็นคนสร้างโบสถ์พวกนี้ แต่มีทฤษฎีที่ว่าน่าจะเกี่ยวกับอัศวินเทมพลาด้วย และมีอีกทฤษฎีกล่าวว่าพระราชาลาลิเบลาสั่งให้สร้างที่นี่หลังจากที่เสด็จเยือนกรุงเยรูซาเล็ม ก่อนที่จะตกเป็นวัฒนธรรมอิสลาม และพระราชาต้องการทำให้เอธิโอเปียเป็นกรุงเยรูซาเล็มแห่งใหม่ และโบสถ์นี้อาจสร้างเพื่อต้อนรับคนอื่นๆเพิ่ม อันดับ 8 Goseck Cycle บางครั้งสิ่งก่อสร้างบางอย่างก็ลึกลับจนเราทำได้แค่เกาหัว Goseck Cycle ก็เช่นกัน เป็นโครงสร้างวงกลมที่ถูกค้นพบในประเทศเยอรมนี เมื่อปี 1991 เป็นที่รู้จักในฐานะสโตนเฮนจ์เยอรมัน และไม่มีใครรู้ถึงแหล่งวัฒนธรรมที่สร้างมันขึ้นมา ด้วยโครงสร้างและสไตล์ที่เหมือนกับสิ่งก่อสร้างอื่นในโลก จึงเชื่อว่า Goseck Circle น่าจะเป็นหอดาราศาสตร์ โครงสร้างประกอบไปด้วยการชมพระอาทิตย์ขึ้นและตก จากการค้นพบเครื่องปั้นดินเผาบริเวณโดยรอบทำให้รู้ว่า Goseck Circle ถูกใช้งานประมาณ 200 ปี ซึ่งถือว่าสั้นมากเมื่อเทียบกับอารยธรรมอื่น การวิเคราะห์ข้อมูลยังสรุปได้ว่าที่นี่ก่อสร้างขึ้นช่วง 4,700 ถึง 4,900 ปี ก่อนคริสต์ศักราช เพราะว่าเราคือสังคมของการตั้งชื่อ และตั้งสถานะให้สิ่งต่างๆ วัฒนธรรมที่สร้าง Goseck Circle ขึ้นมาเป็นที่รู้จักในชื่อว่า Stoke Ornament Ware Culture นอกจากนี้ยังได้มีการคาดเดาจริงๆแล้วว่า Goseck Circle เป็นศาลเจ้าหรือวัด เพราะว่ามีการขุดพบโครงกระดูก คนไม่มีหัวและวัว แต่ว่าน่าจะมีการทำพิธีบูชายัญ หรือประหารเกิดขึ้นที่นี่นั่นเอง อันดับ 7 เดอรินกูยู คุณเคยอยากลองอยู่ในเมืองใต้ดินดูไหม คุณสามารถทำได้ในตุรกี ที่เมืองแคปพาโดเซีย ในภูมิภาคอนาโตเลีย ประเทศตุรกี ชื่อเมืองว่าเดอรินกูยู เป็นหนึ่งในเมืองที่ขุดลงไปใต้ดินที่ลึกที่สุดในโลก มีอุโมงค์ลับและทางเดินลับมากมาย มีถ้ำที่อยู่อาศัยและถ้ำแกะสลักมากมาย จนเกิดทำให้คนเกิดคำถามว่ามันถูกยกออกมาจากโลกอื่นหรือเปล่า สามารถพบเมืองนี้ได้ที่ความลึก 76 เมตร และสามารถรองรับประชากรได้ถึง 20,000 คน สามารถจัดการประชุมสัมมนาและโรงเรียนได้ เรียกว่าแทบไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกเลย นอกจากนี้ยังมีชั้นถึง 18 ชั้น แต่ในปัจจุบันสามารถเข้าถึงได้เพียงแค่ 8 ชั้นเท่านั้น อายุของสิ่งก่อสร้างนี้ยังไม่อาจทราบได้ แต่คาดการณ์ว่าสร้างประมาณ 1,200 ถึง 1,600 ปีก่อนคริสต์ศักราช ไม่มีข้อมูลว่าใครคือผู้สร้างเมืองนี้ ทำไมถึงสร้างขึ้นมา และใช้งานนานแค่ไหน จากการที่นักวิจัยไม่สามารถหาได้ว่าใครเป็นผู้สร้างเมืองนี้ ทำให้มันเป็นสถานที่สุดปริศนา นอกจากนี้ยังมีการตั้งสมมติฐานว่าที่นี่ถูกคริสตศาสนิกชนใช้เป็นที่หลบซ่อนจากการประหารทางศาสนาและการสังหารของชาวมองโกเลีย อันดับ 6 Underwater Stone Monument จะเป็นอย่างไรถ้ามีนครสาบสูญแอตแลนติกจริงๆ จะมีทางไหนที่จะอธิบายสิ่งแปลกนี้ได้บ้าง อนุสาวรีย์หินใต้น้ำนี้ถูกค้นพบจมอยู่ใต้ทะเลแกลิลี ประเทศอิสราเอล ในปี 2003 การค้นพบนี้กลับทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องงงงวย เพราะพวกเขาไม่รู้แม้กระทั่งอายุของสิ่งก่อสร้างนี้ มันมีรูปร่างเป็นทรงโคน สร้างจากหินศิลาและหินบาซอล เชื่อกันว่าอนุสรณ์นี้หนักประมาณ 60,000 ตัน และสูง 10 เมตร โดยหินถูกวางซ้อนกันขึ้นไป ซึ่งโครงสร้างลักษณะนี้สามารถเห็นได้ทั่วโลกเป็นลักษณะของหลุมศพ นักวิทยาศาสตร์ศึกษาและได้ข้อสรุปว่าปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้ไม่สามารถสร้างสิ่งนี้ได้ ดังนั้นต้องเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา แต่คำถามก็คือทำไมมันถึงไปอยู่ใต้น้ำแล้วหินไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร จากโครงสร้างการวางหินซ้อน แปลว่าจะต้องมีคนตั้งใจขว้างหินลงน้ำให้ไปซ้อนกันพอดี หรือบางทีทะเลแกลิลีอาจจะไม่เคยอยู่ตรงนั้นในตอนแรก มีหลายอย่างเลยที่เราไม่มั่นใจ ดังนั้นมันจึงเป็นปริศนาของอนุสรณ์นี้ อันดับ 5 Stonehenge จะพูดถึงเรื่องปริศนาโครงสร้าง โดยไม่พูดถึง Stonehenge เป็นไปไม่ได้ เป็นสิ่งก่อสร้างยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก เชื่อกันว่าวงกลมก้อนหินนี้ถูกสร้างขึ้นช่วง 2,500 ถึง 3,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช แต่ก็ยังเป็นปริศนาที่ถกเถียงกันมากที่สุดในโลก ว่าหินถูกยกไปวางแบบนั้นได้อย่างไร นักประวัติศาสตร์และนักวิจัยเชื่อว่า Stonehenge มีขนาดใหญ่กว่านี้มาก สิ่งที่เห็นทุกวันนี้คือสิ่งที่หลงเหลือผ่านยุคสมัยหลายพันปี แต่ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ดี ถึงวิธีการยกหินน้ำหนักกว่า 24 ตัน เพราะเทคโนโลยีในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยังไม่พัฒนามากพอที่จะเคลื่อนย้ายหินแบบนี้ได้ มันมีทฤษฎีอยู่บ้าง แต่หินเหล่านี้ไม่ใช่หินจากในพื้นที่บริเวณที่ตั้ง หมายความว่าหินต้องถูกขนส่งมา บางตำนานบอกว่าเมอร์ลินเป็นผู้สร้างสโตนเฮนจ์จากการขุดค้นทางโบราณคดี แสดงให้เห็นว่าสโตนเฮนจ์น่าจะเป็นสุสานมาก่อน แน่นอนว่าก็มีทฤษฎีสมคบคิดที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของเอเลี่ยนด้วย หรือมีคนเชื่อแม้กระทั่งว่ามันเกี่ยวข้องกับการเดินทางข้ามมิติ ถึงแม้ว่าเราจะไขปริศนาไม่ได้ แต่สโตนเฮนจ์ก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จของมนุษยชาติตั้งแต่เมื่อหลายพันปีก่อนเลย อันดับ 4 คาเชบีฟ คือกำแพงโบราณยาว 150 กิโลเมตร ในประเทศจอร์แดน ซึ่งทำให้เกิดความสับสนอย่างมากต่อประวัติศาสตร์โลก กำแพงนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1948 โดยเซอร์อเล็กไคเบิร์ตขณะที่เขาเป็นทูตอยู่ที่จอร์แดน ตอนที่เขาอยู่บนเครื่องบินก็มองเห็น pattern แปลกๆของกำแพง สิ่งที่ทำให้นักประวัติศาสตร์สับสนก็เพราะว่ากำแพงนี้ไม่มีจุดประสงค์ที่เด่นชัด ความจริงแล้วนักประวัติศาสตร์เองก็ไม่แน่ใจว่ากำแพงนี้สร้างขึ้นเมื่อไหร่ ซึ่งทำให้หาคนสร้างยากขึ้นไปอีก กลายเป็นว่าไม่แน่ใจทั้งอายุของกำแพง และเหตุผลที่สร้างกำแพง เมื่อกำแพงถูกค้นพบ ก็ดูเหมือนว่ากำแพงจะไม่ได้นำทางไปที่ใดเลย เชื่อกันว่าตัวกำแพงเดิมสูงเพียง 1 เมตรเท่านั้น ซึ่งเตี้ยเกินกว่าที่จะเป็นกำแพงเพื่อป้องกัน ระหว่างกำแพงก็มีกำบังที่พัก ซึ่งเชื่อว่าเอาไว้ให้นักล่าซ่อนตัว หรือเป็นป้อมสังเกตการณ์นักประวัติศาสตร์คิดว่ากำแพงน่าจะถูกสร้างขึ้นในช่วง 312 ปีก่อนคริสต์ศักราชถึงปี 750 นั่นเอง อันดับ 3 Works of Ornament ในตะวันออกกลางมีสิ่งก่อสร้างปริศนานี้หลายแห่ง และต่างรู้จักกันในชื่อ Works of Ornament ถูกค้นพบครั้งแรกในทศวรรษที่ 1920 โดยนักบินกองทัพอากาศเพอร์ซี่เมดแลนด์เขาคือคนเผยแพร่การมีอยู่ของสิ่งก่อสร้างนี้สู่วัฒนธรรมตะวันตกด้วยผลงานประกอบด้วยโครงสร้างหินที่สร้างเป็นรูปทรงเรขาคณิตกว้างกว่า 30 เมตร โครงสร้างพวกนี้ใหญ่มาก สามารถมองเห็นรูปร่างทั้งหมดได้จากบนฟ้าเท่านั้น และถูกนำมาเปรียบเทียบกับนัสคาไลแต่ข้อแตกต่างที่สุดของทั้งสองแห่งคือ Works of Ornament ไม่มี pattern ที่ชัดเจนเหมือนนัสคา Works of Ornament ได้รับการระบุรูปแบบเป็นรูปเช่น วงล้อ กระเช้า ว่าว และกำแพง แต่ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น เรียกว่าแทบจะไม่มีข้อมูลเลย รูปทรงบางอันก็ดูมีความก้าวหน้า ขณะที่บางอันก็ไม่มีความมั่นคงเลย จากฐานที่พบในพื้นที่ Work อาจจะอายุเก่าแก่ถึง 9,000 ปี มีการคาดการณ์เกี่ยวกับโครงสร้างรูปว่าวว่าพื้นที่นี้อาจใช้ทำฟาร์มสัตว์และการอพยพมาก่อน อันดับ 2 เทโอทิวาคาน สิ่งก่อสร้างปริศนาที่เราพูดไปมีขนาดเล็กจนคนไม่นึกสงสัย แต่เมื่อเป็นเมืองขนาดใหญ่มโหฬารมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่เราจะไม่มีข้อมูลการเกิดขึ้นของมันเลย เทโอทิวาคานแปลว่าสถานที่ที่สร้างพระเจ้าขึ้น คือเมืองโบราณสุดลึกลับในเม็กซิโกที่มีต้นกำเนิดจากสถานการณ์ที่อธิบายไม่ได้ เชื่อกันว่าทั้งเมืองถูกสร้างขึ้นด้วยมือก่อนศตวรรษที่ 1,400 มันเคยเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในซีกโลกตะวันตก มีจำนวนประชากรประมาณ 100,000 คน และมีพื้นที่กว้างกว่า 13 ตารางกิโลเมตร หนึ่งในจุดขายของเทโอทิวาคานคือโครงสร้างที่คล้ายกับพีระมิดของอียิปต์ ใครจะรู้ว่าเมื่อก่อนวัฒนธรรมอียิปต์มีผลต่อชาวเมืองเทโอทิวาคานยังไง สรุปแล้วยังไม่สามารถรู้ต้นกำเนิดของเมืองนี้ได้ แต่เมื่อไม่นานมานี้มีการค้นพบอุโมงค์ใต้ดินที่อาจจะช่วยไขปริศนาของเมืองนี้ได้ ภายในศาสนสถานขนาดใหญ่นี้ค้นพบซากสัตว์และคนอยู่ แสดงให้เห็นว่ามีการบูชายัญและสัตว์เพื่อเทพเจ้าด้วย อันดับหนึ่งแนนมาโด ซากปรักหักพังแนนมาโดนั้นเป็นปริศนามาจากเป็นแรงบันดาลใจให้นวนิยาย ซากปรักนี้ตั้งอยู่นอกชายฝั่งทะเลอันห่างไกลของเกาะไมโครนีเซีย โดยซากปรักเป็นเกาะเล็กๆมากมาย และเชื่อกันว่าเป็นเมืองหลวงสมัยราชวงศ์ซอเดเลอร์ นอกจากนี้ยังเชื่อว่าเป็นที่อยู่อาศัยของชนชั้นสูง และเป็นสถานที่ทางการเมือง และพิธีกรรมแสดงอำนาจต่างๆ บริเวณนี้นั้นคาดว่าจะจุคนได้ถึง 1,000 คนในยุครุ่งเรือง เรื่องแปลกของแนนมาโดก็คือมันไม่ได้ตั้งอยู่ในบริเวณที่ควรจะมีเมืองเลย เหตุผลเช่น ไม่มีแหล่งน้ำสะอาดในพื้นที่ใกล้เคียง ดังนั้นจึงไม่มีพืชพันธุ์อาหาร ซึ่งก็แปลว่าชาวเมืองต้องนำอาหารจากภายนอกเข้ามา และเกาะเล็กๆพวกนี้ใช้เป็นที่พักอาศัย แต่ก็มีบางเกาะที่ทำหน้าที่เฉพาะมาก เช่น ไว้ใช้ทำอาหารและเสื้อผ้าเป็นต้น แต่สุสานอย่างเดียวก็ใช้ถึง 58 เกาะ แม้แต่ประมุขของเมืองก็ต้องออกจากที่พักไปอยู่ตามเกาะเล็กๆ พวกนี้เพื่อติดตามงานอย่างใกล้ชิด ตามตำนานเชื่อว่าหินที่ใช้สร้างเมืองนี้คนย้ายมาด้วยการใช้เวทมนต์ดำ ซากปรักหักพังนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับ HP Lovecraft ในการสร้างเมืองนวนิยายในหนังสือของเขาอีกด้วย ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ